พิมพ์ใจ นั่งพับผ้าอยู่ที่ปลายเตียง ห้องนอนกว้างขวาง แต่กลับเงียบงัน จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ทุกเช้า เธอทำแบบนี้เหมือนเดิม ตื่นก่อนใคร เตรียมเสื้อผ้า เตรียมอาหาร และเตรียมความเงียบ ให้กับชีวิตแต่งงานที่ค่อยๆกลายเป็นเพียงพิธีกรรม เสียงเปิดประตูดังขึ้น วิชาญเดินเข้ามาโดยไม่มองหน้าเธอด้วยซ้ำ อาหารเช้าอยู่บนโต๊ะนะคะ พิมพ์ใจพูดเสียงเรียบ ไม่ได้คาดหวังคำขอบคุณ แค่พูดไปตามหน้าที่ที่เธอทำมานานนับ10 ปี วันนี้ผมไม่กินนะ เดี๋ยวจะไปกินข้างนอก วิชาญตอบสั้นๆ มือยังจ้องโทรศัพท์ สีหน้าผ่อนคลาย ผิดจากเวลาที่อยู่กับเธอ พิมพ์ใจชะงักไปนิดนึง ก่อนจะถามอย่างระมัดระวัง จะกลับดึกไหมคะ เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สีหน้าแสดงความรำคาญจางๆ ก็อาจจะ คุณไม่ต้องรอผมหรอก นอนก่อนได้เลย คำว่าไม่ต้องรอทำให้เธอยิ้มบางๆ ทั้งที่ในใจรู้ดีว่า เธอไม่ได้รอเขามานาน สิ่งที่เธอรอคือวันที่เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือไม่ก็วันที่เธอจะยอมรับความจริงได้เสียที ช่วงนี้คุณดูยุ่งมากนะคะ เธอพูดต่อน้ำเสียงอ่อนลง ถ้าเครียด คุณก็คุยกับฉันได้นะ วิชาญถอนหายใจแรง วางโทรศัพท์ลงอย่างไม่สบอารมณ์ คุณอย่าคิดมากได้ไหม ผมทำงาน ผมเหนื่อย ไม่ได้มีเวลาอธิบายทุกอย่าง พิมพ์ใจพยักหน้า ทั้งที่คำพูดนั้น เหมือนคมมีดที่กรีดซ้ำลงบนความพยายามของเธอ ค่ะ ฉันขอโทษ เขาหยิบกุญแจ เดินออกจากห้องไป โดยไม่หันกลับมาอีกเลย ประตูปิดลง พร้อมเสียงที่ดังชัด ราวกับเป็นเส้นแบ่งระหว่างคนสองคนที่เคยนอนเตียงเดียวกัน พิมพ์ใจทรุดตัวลงนั่งบนเตียง มือกำผ้าผืนเดิมแน่น ความทรงจำผุดขึ้นมาไม่หยุด วันที่ยังไม่มีอะไร วันที่เขาจับมือเธอแล้วพูดว่า ถ้าวันหนึ่งผมรวย ผมจะไม่ลืมคุณ เธอหัวเราะเบาๆกับตัวเอง คุณไม่ลืมหรอก คุณแค่ไม่เห็นฉันอีกแล้ว โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้น เป็นข้อความจากชาญ วันนี้คุณไม่ต้องรอผมนะ ผมมีธุระ ไม่มีคำว่าที่รัก ไม่มีคำว่าขอบคุณ ไม่มีแม้แต่คำว่าคิดถึง พิมพ์ใจวางโทรศัพท์ลง มองไปรอบบ้านที่เธอช่วยสร้างมากับมือ บ้านที่เต็มไปด้วยของแพง แต่กลับไม่มีพื้นที่ให้หัวใจของเธอเลย เธอไม่ร้องไห้ ไม่ฟูมฟาย เพราะผู้หญิงบางคนไม่ได้อ่อนแอ แค่กำลังเงียบ เพื่อเรียนรู้ว่า เธอถูกทิ้งตั้งแต่เมื่อไหร่ และนี่คือวันแรกของการเป็นเมียหลวงที่ไม่มีเสียง ร้านอาหารหรูใจกลางเมือง ที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงหัวเราะ วิชาญนั่งเอนหลังอย่างผ่อนคลาย แตกต่างจากท่าทีเคร่งเครียดเวลาที่วิชาญอยู่บ้าน เขามองหญิงสาวตรงหน้า ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความพอใจ คุณดูไม่เหมือนผู้หญิงที่ผมเคยรู้จักเลยนะครับ เขาพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้ม อยู่กับคุณแล้ว ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมาก อรทัยยกแก้วไวน์ขึ้นจิบช้าๆ ก่อนจะหัวเราะเบาๆ ฉันไม่ชอบซักถามเรื่องไร้สาระนะคะ ผู้ชายเขาก็ต้องมีโลกของตัวเอง คำตอบนั้นทำให้วิชาญยิ้มกว้างกว่าเดิม เขารู้สึกเหมือนได้รับการยอมรับ โดยไม่ต้องแบกรับความรับผิดชอบใดๆ แล้วภรรยาของคุณล่ะคะ อรทัยถามเสียงเรียบ ราวกับเป็นเรื่องไกลตัว เธอไม่ว่าอะไรหรอคะ มือของวิชาญชะงักเล็กน้อย แต่เขาก็พยักไหล่ พิมพ์ใจเป็นคนเข้าใจอะไรยาก แต่เธอไม่พูดมากหรอก อรทัยยิ้มบางๆ แววตาพึงพอใจ ผู้หญิงแบบนั้นล่ะค่ะ น่าเบื่อ อยู่ไปนานๆ ผู้ชายก็อึดอัดแย่ คำพูดนั้นไม่ใช่การบ่น หากเป็นการตัดสิน และวิชาญก็รับมันโดยไม่ปฏิเสธแม้แต่น้อย หลังอาหาร วิชาญเดินไปส่งอรทัยที่รถ เขาเอื้อมมือไปจับมือเธออย่างเคยชิน ทั้งที่รู้ดีว่า มือคู่นี้ไม่ใช่ของเขาอย่างถูกต้อง คุณแน่ใจนะคะ ว่าจะไม่รู้สึกผิด อรทัยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่แววตากลับจ้องเขาไม่วาง วิชาญหัวเราะในลำคอ ความรู้สึกผิดมันเกิดขึ้น เมื่อเรายังแคร์ใครบางคนมากพอ อรทัยไม่พูดอะไรต่อ เธอเพียงยิ้ม เพราะคำตอบนั้นคือสิ่งที่เธอต้องการได้ยิน ในเวลาเดียวกัน พิมพ์ใจกำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขก บ้านทั้งหลังเงียบ จนแทบได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน เธอเปิดสมุดบัญชี ตรวจตัวเลขซ้ำแล้วซ้ำเล่า รายรับรายจ่ายของครอบครัว อยู่ในมือเธอมาตลอด แต่ช่วงหลัง วิชาญกลับขอเงินสดบ่อยขึ้น โดยไม่อธิบายเหตุผล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อของวิชาญบนหน้าจอ มีอะไรหรอคะ พิมพ์ใจถาม ผมจะกลับดึกมาก คุณไม่ต้องรอนะ เสียงของเขาฟังดูห่างไกล พิมพ์ใจเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามเบาๆ คุณทานข้าวหรือยังคะ ปลายสายเงียบไปเพียงเสี้ยววินาที เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะ สายถูกตัดอย่างรวดเร็ว พิมพ์ใจมองโทรศัพท์ในมือถืออย่างช้าๆ หัวใจเหมือนถูกทิ้งไว้กลางความว่างเปล่า เธอไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้น ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้หน้า แต่เธอรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่า มีใครบางคนกำลังค่อยๆ แทรกเข้ามาในชีวิตคู่ของเธอ โดยไม่ได้รับอนุญาต พิมพ์ใจหลับตาลง สูดลมหายใจลึก ถ้าคุณเลือกจะเดินออกไป เธอพึมพำกับตัวเอง ฉันก็จะไม่ยืนขวาง แต่ฉันจะจำทุกอย่างไว้ ในค่ำคืนที่เงียบงันนั้น มีผู้หญิงสองคนกำลังยิ้ม คนหนึ่งยิ้มเพราะคิดว่าตัวเองกำลังจะได้มา อีกคนหนึ่งยิ้มเพราะเริ่มเข้าใจแล้วว่า เธอกำลังจะเสียอะไรไป เช้าวันนั้น พิมพ์ใจยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มองรถของวิชาญที่สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ เธอถือข้าวกล่องอาหารในมือเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้เขากลับไม่ยื่นมือมารับ วันนี้ไม่ต้องค่ะ ฉันทำเผื่อไว้ให้แล้ว เธอพูดเสียงเบา วิชาญชะงักเล็กน้อย ก่อนจะตอบโดยไม่สบตา ผมมีประชุมเช้า กินไม่ทันหรอก แต่คุณยังมีเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงนะคะ พิมพ์ใจพูดตามความเคยชิน น้ำเสียงไม่ได้ต่อว่า แค่สงสัย วิชาญถอนหายใจยาว เหมือนคำถามนั้นเป็นภาระ พิมพ์ใจ คุณอย่าจับผิดผมได้ไหม ผมบอกแล้วว่าผมยุ่ง คำว่าจับผิดทำให้มือของเธอสั่นน้อยๆ แต่พิมพ์ใจกลับยิ้มจางๆ ฉันก็แค่เป็นห่วง เขาไม่ตอบอีก เดินขึ้นรถและขับออกไปทันที ทิ้งข้าวกล่องอาหารไว้ในมือเธอ เหมือนสิ่งของที่ไม่มีค่า พิมพ์ใจยืนอยู่อย่างนั้นครู่หนึ่ง ก่อนจะวางกล่องลงบนโต๊ะ หัวใจเธอหนักอึ้ง ด้วยคำถามที่ไม่มีใครคิดจะตอบ ช่วงบ่าย ขณะที่เธอกำลังจัดเอกสารค่าใช้จ่าย เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นข้อความจากหมายเลขที่ไม่ได้บันทึกชื่อ กระเป๋าใบใหม่ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พิมพ์ใจอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา คำว่าขอบคุณทำให้เธอขมวดคิ้ว เพราะวิชาญเพิ่งเบิกเงินก้อนใหญ่ไปเมื่อ2 วันก่อน โดยอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายงานด่วน เธอกำลังจะวางโทรศัพท์ แต่ข้อความที่สองก็ตามมา เสียดายจัง วันนี้เราไม่ได้เจอกันเลย หัวใจของพิมพ์ใจเหมือนถูกกระตุกแรง เธอพิมพ์ตอบไปช้าๆ มือเย็นเฉียบ คุณเป็นใครคะ ไม่กี่นาทีคำตอบก็ปรากฏ แค่คนที่พี่วิชาญเลือกจะอยู่ด้วยค่ะ พิมพ์ใจวางโทรศัพท์ลงทันที ลมหายใจติดขัด รู้สึกเหมือนอากาศในบ้านหายไปครึ่งหนึ่ง เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่ความเงียบในอกกลับดังจนแทบทนไม่ไหว เย็นวันนั้น วิชาญกลับมาบ้านช้ากว่าปกติ พิมพ์ใจนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร ไฟในบ้านสว่างเปิดทุกดวง เราคุยกันหน่อยได้ไหม เธอพูดขึ้นทันที วิชาญชะงัก สีหน้าแสดงความไม่พอใจ คุยเรื่องอะไร ผมเหนื่อย พิมพ์ใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา วางลงตรงหน้าเขา ผู้หญิงคนนี้คือใครคะ วิชาญมองหน้าจอเพียงแวบเดียว ก่อนจะหัวเราะเบาๆ คุณอย่าเอาเรื่องไร้สาระมาทำให้มันใหญ่ได้ไหม ก็แค่คนรู้จัก คนรู้จักที่ส่งข้อความมาหาฉันแบบนี้เหรอคะ เสียงของพิมพ์ใจสั่น แต่ดวงตากลับนิ่ง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วิชาญลุกขึ้นยืน ผมบอกแล้วว่าคุณคิดมาก ทุกอย่างมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด พิมพ์ใจเงยหน้าขึ้นมองเขา แล้วพูดช้าๆทีละคำ แต่ว่าคุณไม่เคยบอกฉันเลยนะ ว่ามันคืออะไร เขาไม่ตอบ เดินหนีขึ้นห้องไป ปล่อยให้คำถามนั้นค้างอยู่กลางบ้าน พิมพ์ใจนั่งลงอย่างช้าๆ เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า มีคนปกปิด เพราะมีคนตั้งใจจะไม่ให้เธอรู้ และในคืนที่เงียบงันนั้น เธอเริ่มไม่แน่ใจว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้แค่มาโดยบังเอิญ แต่กำลังจะยืนอยู่ตรงนี้อย่างท้าทาย บ่ายวันนั้น พิมพ์ใจเดินเข้าไปในห้างหรูเพียงลำพัง เธอไม่ได้ตั้งใจจะเดินมาเล่น เพียงแค่ต้องการมารับเอกสารจากธนาคาร แต่โชคชะตากลับเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการเปิดม่านความจริงให้เธอเห็น เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังแว่วมาจากร้านเครื่องประดับด้านหน้า เสียงนั้นใสชัด และเต็มไปด้วยความมั่นใจ พิมพ์ใจชะลอฝีเท้า เมื่อเห็นร่างคุ้นตาที่กำลังยืนเลือกสร้อยเพชรที่อยู่หน้าตู้กระจก วิชาญและข้างกายของเขา คือหญิงสาวในชุดเรียบหรู ผิวขาวเนียน ริมฝีปากยิ้ม อย่างผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกเลือก เส้นนี้สวยนะคะพี่ แต่เส้นเมื่อกี้ดูเหมาะสมกับฉันมากกว่า หญิงสาวพูดพลางเอียงคอเล็กน้อย วิชาญหัวเราะเบาๆ ถ้าคุณชอบก็เอาเส้นนั้นแหละ ราคาไม่ใช่ปัญหา คำว่าไม่ใช่ปัญหาทำให้พิมพ์ใจรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง เธอยืนมองภาพนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจก้าวเข้าไปใกล้ โดยไม่ถอยอีกต่อไป วิชาญ เสียงของเธอไม่ได้ดัง แต่ชัดพอจะทำให้ทั้งสองหันมา อรทัย หญิงสาวคนนั้นมองพิมพ์ใจตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะยิ้มบางๆ อย่างไม่สะทกสะท้าน อ๋อ นี่ภรรยาของพี่เหรอคะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่แฝงไปด้วยความเหนือกว่า ดิฉัน อรทัยค่ะ เพื่อนพี่วิชาญ คำว่าเพื่อนทำให้พิมพ์ใจเกือบหัวเราะออกมา แต่เธอกลับเลือกจะมองวิชาญแทน คุณไม่ได้บอกฉัน ว่าคุณจะมาที่นี่ วิชาญขมวดคิ้วเล็กน้อย เออ มันบังเอิญอะพิมพ์ใจ คุณอย่าทำให้มันเป็นเรื่องได้ไหม อรทัยหัวเราะเบาๆ ราวกับเห็นอะไรน่าขบขัน คุณพี่อย่าไปเครียดเลยนะคะ ดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้คุณพี่ไม่สบายใจ เธอหยุดพูดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ แต่บางเรื่อง มันก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตทุกอย่างนี่คะ พิมพ์ใจหันไปมองเธอ ดวงตานิ่งสนิท การใช้สามีคนอื่น ควรขออนุญาตไหมคะ บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน วิชาญอ้าปากจะพูด แต่กลับไม่มีคำใดหลุดออกมา อรทัยไม่หลบสายตา เธอยิ้มเล็กน้อย ถ้าผู้ชายเขาไม่อยากมา ดิฉันก็คงดึงเขาไม่ได้หรอกค่ะ พิมพ์ใจพยักหน้าช้าๆ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ตะโกน ไม่อาละวาด เธอเพียงหันหลังเดินออกมา ทิ้งให้สองคนนั้น ยืนอยู่ท่ามกลางความอึดอัด ที่ไม่มีใครยอมรับผิด คืนนั้น วิชาญกลับบ้านช้ากว่าปกติ พิมพ์ใจนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เปิดไฟเพียงดวงเดียว วันนี้คุณตั้งใจให้ฉันเห็นใช่ไหม เธอถามโดยไม่มองหน้า วิชาญเงียบ ก่อนจะตอบเสียงแข็ง คุณคิดมากไปเอง พิมพ์ใจเงยหน้าขึ้น มองเขาอย่างชัดเจน งั้นต่อไป ฉันจะไม่คิดอะไรทั้งนั้น ฉันจะคอยดู เขาไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนั้น แต่ในแววตาของเธอไม่มีความอ่อนแอหลงเหลืออยู่เลย ในวันที่เมียน้อยไม่หลบ เมียหลวงก็เลิกถอย และนับจากวันนั้น ความเงียบของพิมพ์ใจไม่ใช่ความยอมอีกต่อไป แต่คือการตั้งหลัก เพื่อเอาคืนอย่างไม่รีบร้อน พิมพ์ใจรู้สึกได้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าบ้าน บรรยากาศไม่เหมือนเดิม กลิ่นน้ำหอมแปลกปลอมลอยอวนอยู่ในอากาศ เป็นกลิ่นหวานจัด ไม่ใช่กลิ่นที่เธอเคยใช้ และไม่ใช่กลิ่นที่บ้านหลังนี้เคยมี เธอวางกระเป๋าลงบนโต๊ะ ก่อนจะเห็นรองเท้าส้นสูงคู่หนึ่ง วางอยู่ข้างตู้รองเท้า มันไม่ใช่ของเธอ และมันก็ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เสียงหัวเราะดังมาจากในครัว พี่วิชันคะ เกลืออยู่ตรงไหนคะ ฉันหาไม่เจอ เสียงผู้หญิงพูดอย่างเป็นกันเอง ราวกับเป็นเจ้าของพื้นที่ พิมพ์ใจยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินเข้าไปในครัวอย่างสงบ เธอเห็นอรทัยยืนอยู่หน้าเตา ใส่ผ้ากันเปื้อนของเธอ อรทัยหันมาเห็นพิมพ์ใจ สีหน้าไม่ได้ตกใจเลยแม้แต่น้อย อ้าว คุณพี่กลับมาแล้วเหรอคะ พอดีดิฉันแวะมาหาพี่ชานะจ๊ะ เห็นเขาหิว ฉันก็เลยช่วยทำกับข้าวให้เขากิน คำว่าช่วยทำให้พิมพ์ใจรู้สึกขมในคอ แต่เธอยังคงยิ้มบางๆ บ้านนี้ มีแม่บ้านอยู่แล้วนะคะ อรทัยหัวเราะเบาๆ โธ่ ดิฉันไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่ผู้หญิงช่วยผู้ชายที่สนิทกันเท่านั้นเอง วิชาญเดินเข้ามาพอดี สีหน้าดูอึดอัด พิมพ์ใจ คุณอย่าทำเรื่องเล็ก ให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ อรทัยแค่มาช่วย พิมพ์ใจหันไปมองเขาช้าๆ ช่วยในฐานะอะไรหรอคะ คำถามนั้นทำให้วิชาญเงียบ อรทัยกลับเป็นฝ่ายตอบแทน ก็ในฐานะที่พี่วิชาญอยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุดไงล่ะคะ บรรยากาศในครัวอึดอัดราวกับอากาศหยุดไหล พิมพ์ใจถอดรองเท้าวางอย่างเรียบร้อย ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพที่สุด งั้นคราวหน้า คุณควรถามเจ้าของบ้านก่อนนะคะ ว่าใครควรเข้ามาบ้าง อรทัยยิ้มเล็กน้อย แต่แววตาแข็งกร้าว เจ้าของบ้านหมายถึงใครคะ พิมพ์ใจสบตาเธอ ฉันก็หมายถึงชื่อที่อยู่ในทะเบีบนสมรสนะคะ อรทัยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะ เอกสารน่ะเหรอคะ บางที มันก็ไม่ได้การันตีอะไรหรอกค่ะ วิชาญขัดขึ้นเสียงแข็ง พอเถอะ ผมไม่อยากให้ทะเลาะกัน พิมพ์ใจพยักหน้า ฉันก็ไม่อยากทะเลาะเหมือนกัน เธอหยุดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ แต่ฉันไม่ยอมให้ใครมาใช้ชีวิตฉัน เป็นพื้นที่ทดลองความสัมพันธ์หรอกนะคะ คืนนั้นอรทัยกลับไป แต่กลิ่นน้ำหอมของเธอยังคงหลงเหลืออยู่ทั่วบ้าน พิมพ์ใจยืนเปิดหน้าต่างทุกบาน ปล่อยให้ลมพัดผ่าน ราวกับต้องการขับไล่บางอย่างออกไปจากชีวิต วิชาญยืนมองเธออย่างไม่เข้าใจ คุณจะจริงจังอะไรขนาดนั้น แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง พิมพ์ใจหันกลับมา มองเขานิ่งๆ ใช่ค่ะ แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่คุณยอมพาเข้ามาในบ้านของเรา เขาไม่ตอบ พิมพ์ใจเดินเข้าห้องนอน เปิดลิ้นชัก หยิบแฟ้มเอกสารออกมาอย่างเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าตั้งแต่วันนั้น เธอเริ่มแยกบัญชี เริ่มจดบันทึก และเริ่มมองบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ฐานะภรรยา แต่ในฐานะ คนที่ต้องเตรียมตัวออกอย่างไม่เสียอะไรเลย และเธอรู้ดีว่า ผู้หญิงที่กล้าเดินเข้ามาบ้านเมียหลวง ย่อมไม่คิดหยุดแค่นั้น เช้าวันถัดมา บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติ พิมพ์ใจตื่นขึ้น โดยไม่มีเสียงรถของวิชาญ ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีแม้แต่กระดาษโน้ตเหมือนทุกวัน เขาไม่กลับบ้านเมื่อคืน และเธอรู้ตั้งแต่ก่อนนอนแล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่กลับดึก เธอชงกาแฟให้ตัวเอง นั่งลงที่โต๊ะอาหารเพียงลำพัง ความเงียบครั้งนี้ไม่เจ็บเหมือนเมื่อก่อน กลับให้ความรู้สึกชัดเจนอย่างประหลาด เหมือนบางอย่างในใจเธอเริ่มจัดวางตำแหน่งใหม่ โทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อของวิชาญปรากฏบนหน้าจอ คุณทำไมไม่กลับบ้าน พิมพ์ใจพูดขึ้นก่อน น้ำเสียงนิ่ง จนเขาชะงักไปเล็กน้อย ผมมีธุระสำคัญ เขาตอบสั้นๆ คุณไม่ต้องถามมากได้ไหม พิมพ์ใจยิ้มบางๆ ทั้งที่เขามองไม่เห็น ฉันไม่ได้ถามว่าคุณอยู่ไหน เธอหยุดเล็กน้อยก่อนพูด ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณยังคิดว่าที่นี่คือบ้านไหม ปลายสายเงียบไปนานกว่าทุกครั้ง คุณกำลังพูดอะไร ฉันกำลังจะบอกว่า พิมพ์ใจพูดช้าๆ ชัดทุกคำ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ฉันยังเป็นภรรยาของคุณอยู่หรือเปล่า เสียงถอนหายใจดังลอดมา เฮ้อ คุณอย่าคิดมากไปเอง ทุกอย่างมันยุ่ง ผมแค่ต้องการพื้นที่ พิมพ์ใจพยักหน้า พิมพ์ใจพยักหน้า ทั้งที่ไม่มีใครเห็น เข้าใจค่ะ พื้นที่ บางที ฉันก็ควรมีบ้างเหมือนกัน เธอวางสายก่อนที่เขาจะตอบ กลับบ้านมาเงียบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอไม่รู้สึกว่างเปล่า เธอลุกขึ้นเดินไปที่ห้องทำงาน เปิดคอมพิวเตอร์ เรียงเอกสารบนโต๊ะอย่างเป็นระเบียบ ราวกับเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทใหม่ของชีวิต ช่วงเย็น เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น พิมพ์ใจเปิดประตู และพบอรทัยยืนอยู่ตรงหน้า มือหนึ่งถือถุงของขวัญเล็กๆใบหนึ่ง สีหน้ายิ้มแย้ม อย่างคนที่มั่นใจว่าตัวเองมีสิทธิ์ ดิฉันแวะมาเอาของที่ลืมไว้ค่ะ อรทัยพูดตรงไปตรงมา พี่ชาญบอกว่าไม่อยู่บ้าน พิมพ์ใจเปิดประตูให้กว้างขึ้น เชิญค่ะ แต่ขอให้เร็วหน่อยนะคะ ฉันไม่ชอบให้บ้านรก อรทัยขมวดคิ้วเล็กน้อย คุณเปลี่ยนไปนะคะ พิมพ์ใจหันมามอง คนเรามักเปลี่ยน เมื่อรู้ว่าความอดทน ไม่ได้ทำให้ใครเห็นค่า อรทัยหัวเราะเบาๆ ฉันไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับคุณนะคะ แค่บางอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว พิมพ์ใจพยักหน้า ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ และฉันก็รับรู้ทุกอย่างครบถ้วนแล้วด้วย อรทัยหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงต่ำ งั้นคุณจะทำยังไงต่อ พิมพ์ใจสบตาเธออย่างสงบ ยังไม่ถึงเวลาที่คุณต้องรู้ค่ะ อรทัยไม่ถามต่อ เธอหยิบของแล้วเดินออกไป โดยไม่รู้เลยว่าคำตอบนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการบอกไกลๆว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มจริงๆ คืนนั้นพิมพ์ใจยืนมองตัวเองอยู่หน้ากระจก ใบหน้าที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ผู้หญิงที่รอใครกลับบ้านอีกต่อไป เธอพูดกับเงาของตัวเองเบาๆ ฉันจะไม่แย่ง ไม่อ้อนวอน และจะไม่ทำตัวเองให้ต่ำลง เธอหยุดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ แต่ฉันจะไม่ยอมเสียอะไรโดยไม่มีคำตอบ และในความเงียบของคืนสุดท้ายแห่งภาคหนึ่งนั้น พิมพ์ใจรู้ดีว่าความอดทนของเธอได้เปลี่ยนรูปแบบเป็นการเตรียมพร้อม ภาคที่หนึ่งจบลงตรงนี้ ไม่ใช่ด้วยการแตกหัก แต่ด้วยการตั้งหลัก เพื่อการสะสางที่รออยู่ตรงหน้า